ว้าวหู เจอกับเราฮีโร่ นี่ มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้เราจะมาทำสงครามประสาทกันหรือเปล่า เริ่มให้ต้นช่วยเจ้าทีดักอาละวาดก่อนฮ่อฮ่อ อ๋อ อ๋อเออ สไปเดอร์แมนมาจัดการแล้ว อ่าเออมันใหญ่มากข้าไม่ไหว อ่าอือ จึ๊อ่า ฮึบเจ้าคิงคองมาฮ่าฮ่า ข้าเองอืมอืมอ่า โอ้โหเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้แรงมันเยอะมากอ๋อ ข้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้ไปหาเจ้าสไปซูเปอร์แมนต่อโหอาข้าเองชึง หยุดหยุดเอาเอาอ๋ออ๋อยับหัวแล้วอู้ โอ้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  ลงไปโหสงสัยต้องเอาตัวใหม่มาสู้ ไม่หรอกครับอ๋อ ข้าเองละกัน เจ้าหยุดไม่หยุดหยุด ไม่หยุดอ๋อ เอออ๋อโอ้โหดู เออโอ้โหโอ้โหคือฮักจะไม่ไหวแล้ว เอออ่าเอออ่าอ๋อไม่ไหวเลย โอ้โหทีนี้เรียกเพื่อนมาแล้วมาอาละวาด เจ้าตัวสแตนทำไงเนี่ยโอ้โหเอาไงดี เอาไงดีวะเนี่ยเว้ย อ้ายเออ เออ อ้า เออ เออ อ่าไม่ไหวธานอสเจ้าจัดการเลยมาแล้วหืม ใช่ ข้าจัดการเลย เออ อ๋อเอาโอ้ยงับแขน งับแขนโอ้ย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 ช่วยด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ข้าไม่ไหวหู เหลือเจ้ากัปตันอเมริกาแล้วทีนี้ เออข้าเอง
Move, Captain.
อ่า อ่าอ่าโอ้โอ้โอ้ โห มีตัวไหนไหวตอนนี้ เจ้าไดโนเสาร์มันโหดร้ายมากส่งเจ้าหมาไปจัดการ นี่ มาแล้วหมาลุยแล้ว โอ้ ส่งควายไปลุยด้วยอ้าว นี่เจ้าควายมาแล้ว ดูครับหมากับเจ้าไดโนเสาร์ปะทะกันนี่ เจ้าหมูไปปูกันหน่อย ฮือฮือฮืออ๋อ นี่ โอ้มาแล้ว สางจัดการเลย นี่ เราได้พระเอกมาจัดการแล้วอือ เมื่ออ้อเจ้าช้างก็ไม่ไหว โอ้มาหากิงคองแล้วดูสิว้าว เจ้ากิงคองก็ทำไงเนี่ยโอ้ไปตั้งหลักก่อน อ๋อดูมาแล้วมาสิ นี่กิงคองต่อยสองตัวเลย เอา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 กิงคองหนีไปไหนเนี่ยเอามาก่อนเอากิงคองเอาเฮ้ย กิงคองหนีเฉยเลยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยกิงคองหนีเฉยเลย อะไรเนี่ย โอ้จะมีตัวไหนมาสู้หรือเปล่าเนี่ยโอ้จระเข้มา จระเข้มาแล้ว โอ้กิงคองก็หนีอ่ะ อืม ไปเลยจระเข้จัดการเด้อ จระเข้จะไหวหรือเปล่า โอ้ หมาไปไล่แล้วดูเฮ้ยหลบไปหลบไปหลบไปดู เฮ้ยหมาไปไล่แล้วโอ้โหดูใส่กลัวหมาดูดิ โอ้ยเจ้าไดโนเสาร์ หนีแล้วดู โอ้โห หมาตัวนี้สงสัยมันกลัวหมานะเนี่ยดูได้เห็นไหม นี่ เออเป็นไง โอ้สุดยอดเลยเจ้าหมานี่เก่งมากโอ้ ไอ้มาทำอะไรลูกฉันนี่เจ้าแม่มาจัดการเจ้าหมาแล้ว เจ้าหมาจะกลัวหรือเปล่าเจ้าหมาไล่กัดจระเข้อยู่ตอนนี้โอ้โหดูดู มันไม่สนใจอะไรเลยเห็นไหมโอ้โห นี่ไง เจ้าหมาที่ของแน่นอนเลย นี่มาอีกตัวแล้ว ไหนเจ้าหมาอยู่ไหนอ้าวโหที่นี่มาเจ้าหมาแอบเลย ไม่แอบหรอกมาดิมาดินี่มาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ช้างน้อยก็มาแล้ว ฮ่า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 มาดิมาดิโอ้โห นี่ครับมาไม่ให้เจ้าสองตัวนี้อาละวาดครับมาห้ามกันอยู่แล้วตอนเนี้ย นี่ฮ่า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  โอ้โหแสดงว่าไดโนเสาร์กลัวช้าง ช้างมาไล่ นี่มาแล้วโอ้โห นี่ครับเจ้าป่าของจริงมาแล้วนี่ฮ่าฮ่าเจ้าไดโนเสาร์ออกไปโหดูครับจานใหญ่เลยเห็นไหม นี่เป็นไง ฮ่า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 ออกไปเลย โอ้ นี่ครับหนีเลยเห็นไหมหนีเจ้าช้างเลย หนีเลยอ่ะดูหูดูสุดยอด นี่หนี โดนแล้ว โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช้างมันชนกันแล้ว อ้าช่วยด้วยอ้าวโอ้ เดี๋ยวก็หนีดิก็หนีดิหนี อย่าหนีนะช้างหนีไม่ไหวนะเนี่ย นี่กระต่ายมาแล้วฮ่าฮ่าเจ้าช้างออกไปอย่าไปทำเพื่อน นี่ครับกระต่ายมาช่วยแล้ว โอ้โหมาห้ามมาห้ามมาห้าม โอ้โหมาห้าม ฮ่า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 โอ้โหโอ้โหโอ้ยมาช่วยไล่ไดโนเสาร์นี่ไม่ได้มาช่วยห้ามมาเนี่ยออกไปออกไป โอ้โห สัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงนะครับมาช่วยกันนะโอ้โหดูเห็นไหมเจ้ากระต่ายกำลังอ้อมไปแล้วอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไม่ให้ไดโนเสาร์หนี โอ้โหดูอ้าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหต้อนไดโนเสาร์จนมุมเลย อ้าว ในที่สุดนะครับ เจ้าไดโนเสาร์ก็ยอมแพ้นี่สองซุปเปอร์ฮีโร่ก็ได้แก่คือเจ้าช้างกับเจ้ากระต่ายฮ่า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  โอ้โหไดโนเสาร์นี่ ตัวนี้สลบไปเลยเห็นไหมอ่าข้าไม่เอาแล้วนะโอเคข้าก็จะไม่ดื้อแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่อย่างนั้นข้าจะเดินเจ้าช้างกับเจ้ากระต่ายจัดการฮ่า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 โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย